มี อาจจะมีคำถาม จะมีคำถามมาว่าทำไมป้าถึง เอ่อใช้เป็นท่อนะคะแล้วก็ทำไมตรงระหว่างระหว่างกลางเนี่ยตรงนี้ทำไมถึงไม่ใส่ดาวเรืองนะคะทุกคน ก็ ไออันดับแรกนะคะเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอันดับแรกก็คือ ดาวเรืองเนี่ย มันก็ถ้าใช้มันก็ใช้เยอะเหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะมันต้องรดน้ำมันต้องดูแลจนกว่าจะถึงวันบวงสรวงปู่อ่ะมันต้องดูแลแบบ ต้องสม่ำเสมอจริงๆแล้วทีเนี้ยบุคลากรเราน้อย บุคลากรเราน้อยนะคะแล้วก็ อ่า การดูแลอ่ะมันจะแบบเอิมค่อนข้างที่จะแบบ อาจจะไม่ทั่วถึงแล้วก็ ค่าใช้จ่ายมันก็มันไม่ไม่แตกต่างจากท่อเลย นะคะก็ เดี๋ยวเดี๋ยวมันยัดไปอะไรวะตอนนี้ แล้วทีเนี้ย พอวันบวงสรวงปู่เสร็จอย่างเงี้ย มันก็จะต้องได้เอาออกแต่ว่าเป็นท่อ พี วี ซี เนี่ยนะคะทุกคน หนึ่งก็คือน้ำไม่ได้ลด สองก็คือ ราคาก็ประมาณนี้ เราถ้าเราซื้อดาวเรืองทุกปีทุกปีอ่ะหลายๆแบบหลายๆบาทเนี่ย อ่ะแล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้พวกที่มันประหยัดน้ำลงไปเนี่ย มันก็จะสะดวกแล้วก็ ลดรายจ่ายลงไป เมื่อตอนนี้มันไม่ได้เมื่อ โอ้ได้แล้วได้แล้ว ดึงดึงไม่เนี่ยไอ้ ไปไล่มาให้เนี่ย ฮะ แม่นบอก ก็ตรงเนี้ยคือทำให้เป็นแนวได้รู้ว่า คือเราจะ ต่อไปถ้าอนาคตจริงๆเราจะได้ทำรั้วทำอะไรก็จะแบบ เอาแบบนี้เป็นแนวหลักไปก่อนตอนนี้ทุนไม่มีเราก็จะทำรั้วแบบนี้ไปก่อน แต่ก็ท่อ พี วี ซี นี่ก็อยู่ได้นานทุกคน วันบวงสรวงเสร็จเราก็ยังไม่รื้อก็ได้ ก็ได้เรื่อยๆมันก็ ความสวยงามก็ยังคงอยู่แล้วก็ ด้วยแรงคนเราน้อยด้วยเราเราถึงทำอะไรที่มัน ค่อนข้างที่จะ ประหยัดแรงคน ส่วนไอ้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ถือว่าได้ระยะยาวมากขึ้น จากแบบเออจากแค่ต้องใช้แค่วันงานเราอาจจะต้องใช้แบบ ได้เป็นปีสองปีได้อะไรประมาณนี้ ลวดมันคด เพราะว่าเราทำคดเอง มันเลยดึงยากหน่อย ถ้าเราไล่ถ้าเราตรงนี้ลวดถ้าเราทำตึงนะทุกคนแล้วมันก็จะ มันก็เหมือนกระชับ กระชับให้ความแข็งแรงของ ท่อเนี่ยมันก็ได้ด้วย มันจะแน่นขึ้น เอ้า ก็คือหักลวดระบาด
กันการล้ม แต่ถ้าล้มก็
เป็นแพร <laughs> แล้วดึงไปแมน
ดึงไม่ได้เอาได้ละได้ละ
มันงอถ้าไม่ดึงไปดึงไปเด้อ มันต้องมีการไล่ไป ก็แบ่งแบ่งกันไป แบ่งกันทำแต่ละจุดแต่ละจุดไป ก็ที่ร้อยใบโพเงินโพทองก็ร้อยใบโพเงินโพทองนะทุกคน นี่ มันมีโซ่ โอเค แต่ความตึงเขาต้องมาขยับอีกทีนึงอันแรกมันต้องแน่นทีนี้ดึงตึงได้เนาะ ต้องเป็นแรงผู้ชายนะคะมาดึงทุกคนจะตึง มันหักอยู่มองนี้เราเห็นป่ะ ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะทุกคน <laughs> ภูมิปัญญาบ้านๆของเรา ไม่ใช่ภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาบ้านๆสุดท้ายต้องเป็นผู้ชายมาดึงให้ตึงแต่เราต้องใส่ประมาณนี้ไว้ก่อน คือให้ร้อยไว้ก่อน
ในหูเดียวอย่าเฝ้า
ไม่จบวะ คร่าวๆ อ่า เมื่อวานนี้ใครใครเอาไอ้นั้นเอาตัวอย่างมาให้ป้าหน่อยใบโพเงินโพทองน่ะ ที่ที่เราร้อยลวดไปแล้วน่ะเมื่อวานนี่น่ะใบเงินใบทองน่ะ ขอมาสักสองสามใบหน่อย มาให้สองสามใบหน่อย ขอนนี่อยู่ เจ้าเราเนี่ยเจ้าเจ้าเจ้าไปเลยอันนั้นเดี๋ยวจะมาดึงให้มันตึงเพราะว่าเขาสอดใส่แล้วเด้
ขับเก่าไหม
เพราะฉะนั้นสุดท้ายใส่อันเดียวบ่ ตึงตึง ตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง ดึงตึงแล้วก็พันไว้ ตึงแล้วตึงแล้ว ตึงอยู่โอ้ ตึงทั้งมัดไปบ่นี่อ๋อ มันสิบรุดบ่มืดนี่ บ่รุดบ่ บ่ บ่ โอเคมัดได้ ตึงขนาดนี้โอเค ไหนเราสิเราจะมาลองดูหน่อย เราเอาสีเหลืองลองดูเพราะมันมืดแล้ว อ๋ออ๋อเอาเอาเอาปิงปองมา เทส นี่คือเทสห้อยนะ เทสห้อยตัวนี้นะ โอ้นับเป็นร้อยๆบ่เนี่ยไว้เอาไว้ขาย ปิงปองอย่างเดียวเอาสีเหลืองมาก็ได้จะได้ชาร์จเพราะว่ามันค่ำแล้ว ตอนนี้จริงๆเราจะมีกระดิ่งนะทุกคนแต่ว่าเราจะไม่ได้เอาลวดนะ วาง จริงจะเป็นจริงๆจะใส่สีขาวแหละจะเป็นสีขาว ต้อง เราจะใส่สีขาวนะทุกคน แต่ว่าอันนี้คือย่าชีเอาสีเหลืองมา ปั๊บ ก็ถ้าใครอยากจะร่วมนะคะ เอ่อเขียนชื่อใส่ใบโพธิ์ใครไม่ได้มางานหรือว่าใครไม่ได้มาลานปู่ก็สามารถ ให้สวเขียนให้ได้นะคะเดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ก่อน เราจะทำให้ดูว่า ตรงด้านบนเนี่ยเราจะมีกระดิ่งให้นะคะที่ผูกกับใบโพธิ์สามารถเขียน ชื่อแล้วก็คำขอพร ห้อยด้านบนได้ นี่เราเอาสีเหลืองใส่ให้ดูก่อน จริงๆไม่ต้องใส่ตรงนี้ด้วยป๊อกมันใส่ไม่ได้ <laughs> นี่นะผม เราก็จะจริงๆมันจะมีเป็นเป็นเป็นเชือก เป็นเอ็นยังเกาะสายเอ็นเนาะ ด้านหนึ่งจะผูกโพงโพเงินโพทองโพทองแบบนี้ด้านหนึ่งก็จะผูกกระดิ่งแล้วก็จะแขวนตรงนี้ มันจะแต่ว่าอันนี้คือลวดเราจะใช้ทำงานตัวอื่นนะแต่เราเอามาทดลองให้ดูว่า ต้องแขวนแบบนี้ แต่ยิ่งแขวนยาวนะ ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นนั่นก็จะเป็นแบบว่า เปิดแฟลชได้ป่ะ เห็นป่ะเห็นอยู่ป่ะ
เออแต่มันเป็นโอ้พี่ทั้งพี่แจ้งเว้ย
เอาไฟมันบอกจะไปหย่อนแซมกับมือแล้วเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้แบบห้อยอย่างเงี้ยเราอยากให้ทุกคนมาห้อยเยอะๆมันจะหมายถึงว่าคนที่มาเนี่ยมันจะแบบด้วยความศรัทธาปู่อะไรประมาณนี้ทุกคนก็มาไหว้ก็มาห้อยได้ ก็หยอดตู้ยี่สิบทุกคน แต่จริงมันจะมีกระดิ่งนะจะมีกระดิ่งให้ ยี่สิบก็ เขียนชื่อคำขอพร นี่มันจะมีตู้ให้ ทางตรงไหม ถ่ายถ่ายมุมไม่แอน แต่ยังต้อง ฮะ อืมเดี๋ยวมีการมีทางแก้ไขอยู่ เออส่องให้เห็นส่องให้เห็นไอ้สองข้างด้วย ไอ้ที่เราใส่ปิงปอง ขยายออกมาหน่อย เออนั่นแหละ แต่จริงมันจะมีกระดิ่งมันจะอันนั้นกว่านี้อยู่ บ่อน้ำงัวก็เป็นนะบาน โอ้ บ่อน้ำงัวแล้วบานไม่ใช่ดา อาการนักแล้วอาการนักแล้ว
เป็นเมดแล้วผู้เฒ่า เพียงเท่านี้นะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ